จะทรงยีราฟแคะโปรดาวเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 69,000นะครับพร้อมกับชุดเซ็ตช่วงล่างล้อแม็กยางนะครับแล้วก็ตัวเครื่องไฟฟ้าแล้วก็โช้คทั้งคู่หน้าคู่หลังนะครับช่วงล่างจะเป็นของ Profender ก็เสียงสุดยอดเร้าใจมากรถผมก็เม้งซังเหมือนกันนะครับเบอร์หนึ่งระดับประเทศต้องยกให้เขานะครับเม้งซังท่อสูตรนะครับดังสุดยอดสะใจมากๆตัวนี้ไม่มีหม้อพักนะครับโล่งๆเลยครับสาดยาวอย่างเดียวนะฮะ สวัสดีครับผมบีไฮแลนเดอร์นะครับจากอีซูซุกิมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ก็ได้นำรถของลูกค้านะครับเป็นรถของพี่ก๊อฟนะครับพี่ก๊อฟณัฐพงศ์ลูกค้าจากจังหวัดระยองนะครับก็ คันนี้อีกลำหนึ่งนะครับก็มาด้วยระบบช่วงล่างแก้ให้จบนะครับมั่นใจช่วงล่างที่ผมทำให้นะครับก็จองแล้วก็ทำสัญญาแล้วก็เนี่ยครับวันจนถึงวันส่งมอบเนาะกับโปรรุ่นนี้นะครับเป็นตัว10ตัวไฮแลนเดอร์นะครับเกรด Z จะทรงยีราฟแคะโปรดาวเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 69,000นะครับพร้อมกับชุดเซ็ตช่วงล่างล้อแม็กยางนะครับแล้วก็ตัวเครื่องไฟฟ้าแล้วก็โช้คทั้งคู่หน้าคู่หลังนะครับช่วงล่างจะเป็นของ Profender นะครับซึ่งจะช่วยเรื่องของการยึดเกาะถนนที่เพิ่มมากขึ้นจากโช้คเดิมๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่ารายละเอียดใต้ท้องรถล้อรถนะครับภายในเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นลืมบอกค่างวดไปผ่อนที่เดือนละ 12,700 บาทครับเชิญครับ โปรดาว 69,000นะครับก็มาเริ่มที่ตัวล้อแม็กก่อนเลยนะครับ ขอเกริ่นก่อนว่าลำนี้เนี่ยยางจะอยู่นอกโปรนะครับเพราะว่าเป็นยางโยโกฮาม่านะครับก็ราคาก็เพิ่มอยู่ประมาณ 10,000นะครับโยโกฮาม่า4เส้นเลยนะครับตัวนี้เป็น Made in Japan นะครับโยโกฮาม่าเบอร์ 25/5 นะครับอันนี้ในเรื่องของยางเนาะส่วนยางในโปรที่เราจัดให้เป็นพวก Sumax Sport X พวกนี้นะครับค่า treadwear อยู่มา 400นะครับเราก็จัดในโปรให้เหมือนกันนะครับเลือกไซส์ได้ทุกขนาดแต่ว่าถ้าเป็นโยโกฮาม่านิโตะลูกค้าต้องเพิ่มตังค์นะครับเพราะว่าอยู่นอกโปรเนาะนะฮะ ล้อตัวนี้เป็นงานนะครับ MK Sport นะครับของพี่หนุ่มเม้งการยางนะครับซึ่งเป็นล้อรีดเบาเทคโนโลยี Performing นะครับซึ่งล้อเนี่ยจะมีน้ำหนักที่เบานะครับซึ่งจะทำให้ลูกค้าเนี่ยควบคุมรถได้ง่ายนะครับรถออกตัวได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะครับแล้วก็ ช่วยให้ช่วงล่างนั้นทนทานมากขึ้นนะครับเพราะว่ารถเราจัดทรงโหลดลงมามันเตี้ยเนาะนะครับเวลาตกหลุมตกบอนะครับมันจะมีแรงยื้อของช่วงล่าง กับล้อรถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เวลาตกหลุมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าล้อหนักๆนะครับ เวลามันเจอหลุมเจอบ่อเนี่ยนะครับ มันจะยื้อช่วงล่างมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันจะทำให้อายุการใช้งานช่วงล่างนั้นลดน้อยถอยเสื่อมลงไปนั่นเองนะครับ เราจึงจำเป็นที่จะต้องใช้ล้อรีดเบาดีกว่าครับเทคโนโลยี Flow-forming นะฮะเบาจริงครับเพราะว่าผมเองก็ใช้ล้อ Flow-forming อยู่เหมือนกันเนาะนะครับ เป็นลาย T37 ก้านยกนะครับ สีดำนะครับ milling เลเซอร์แดงนะครับนี่ครับ สัญลักษณ์แท้ๆนะครับ MK Sport นะครับ MK Sport อยู่ที่ตัวริมขอบเลยนะครับ ออฟเป็นออฟศูนย์ทั้ง 4 ล้อนะครับ เป็นออฟรถ SUV นะครับ ซึ่งมันจะไม่ล้นนะครับยางโยโกฮาม่ารายไฟเบอร์ 255/55 นะครับ R18 นะครับ ตัวนี้โหลดหน้า 2 นิ้วใส่ตัวแก้ระแบะให้เรียบร้อยนะครับลำนี้นะฮะไปดูด้านหลังกันบ้างครับครับนี่ครับเรามาดูช่วงล่างกันเลยครับ ช่วงล่างนะครับ แก้จบๆนะครับ นี่ครับ แก้เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างให้เรียบร้อยนะครับเพลาตรงเป๊ะเลยครับ แบบนี้นะครับ เวลาเจอแรงกระชากนี่เอาอยู่แน่นอนครับ ไม่พังไม่เสื่อมแน่นอนนะครับ นี่ครับ ตรงสวยมากนะครับเพลา ระยะเพลานี่ได้เป๊ะเลย ช่วงล่างนะครับ Profender นะครับโช้คคู่หลังนะครับแกน 18 มิลนะครับขนาดกระบอกโช้ค 57 มิลนะครับลูกสูบ 35 มิลสุดยอดมาก เพิ่มความหนึบและความนุ่มนวลนะครับ เวลาขับขี่นะ รถนี่ไม่ย้วยไม่ยวบเลยครับ เข้าโค้ง 140 นี่สบายมากๆนะครับ มือสั่นนิดนึงนะครับ ไม่ได้ใช้ไม้ซีฟี่นะครับท่อสูตรเม้งซังครับผมนี่ครับปลายไทเทแท้นะครับหล่อๆเลยครับ เราไม่ได้ใส่ข้างเดียวนะครับโช้คนะครับ เราใส่สองข้างนะครับมาดูฝั่งนี้ด้วยครับ เดี๋ยวหาผมใส่ให้ข้างเดียวนะฮะนี่ครับ พร้อมกับตัว แป้นปรับองศาโช้คนะครับ ตัวสูงเนี่ยโช้คอยู่จะเอียงอยู่ประมาณนึงนะครับ ซึ่งจะช่วยทำให้การยึดเกาะถนนเวลาเข้าโค้งเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ รถเนี่ยไม่ค่อยมีอาการโยนนะครับ ถ้าเจอโช้คที่เป็นโช้คทรงแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะเอียงอยู่มาสัก 10 องศาเนี่ยฮะ แผ่นปิดท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นงานของ B เองนะครับ เนี่ยครับแผ่นปิดท้ายนะครับ แล้วก็มาดูระยะล้อนะครับ ว่าอยู่กึ่งกลางซุ้มไหมนะครับนี่ครับระยะล้อนะครับ อยู่กึ่งกลางซุ้มพอดีเลยครับเป๊ะๆเลยนะครับ ล้อไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังครับ สวยๆครับ คันนี้สับแหลกครับ ถ้าไม่เกิน200แรงม้าเอาอยู่ครับช่วงล่างนะครับ แก้ให้จบหมดทุกอย่างแล้วเนาะ ทรงนะครับจะเป็นทรงหน้า 2 หลังโหลด4นิ้วนะครับ ด้วยวิธีการย้ายแหนบนะครับแหนบเราย้ายลงมาแล้วจะได้ความเตี้ยเท่ากับ5นิ้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาความสูง4นิ้ว เราจะต้องดัดแหนบมันขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราใช้วิธีการรีดแหนบเอานะครับ ซึ่งมันจะทำให้แหนบเนี่ยไม่เป็นคลื่นไม่เป็นลอนนะครับ ก็ค่าเคก็ เสียแหละครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เสียเยอะนะครับ แต่เรื่องมันไม่ขึ้นเป็นมันไม่เป็นคลื่นเป็นลอนเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าจบแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ห่วงเรื่องแหนบเนาะแหนบก็เหมือนสปริงตัวหนึ่งนะครับ ถ้ามันโดนรีดโดนอะไรเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอาการอ่อนตัวลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนการบรรทุกนะครับก็อยู่ระยะที่ประมาณสัก 400-500 กิโลนะครับในรุ่นตัว ยีราฟแคะนะครับหน้า 2 หลัง 4 นะฮะ แหนบมันจะมีแค่ 3 แผ่นนะครับตัว 2022 2023 เนาะตัวที่เป็นตั้งแต่ปี 2019 แล้วแหละนะครับมีแหนบอยู่ 3 แผ่นนะครับเราจะรีดแค่ 2 แผ่นบนนะครับแผ่นล่างที่เป็นแหนบบรรทุกเราจะไม่ได้รีดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราย้ายเนี่ยลงมาเนี่ยรถเนี่ยมันจะมีความย้วยแล้วก็ยวบค่อนข้างเยอะมากๆเห็นอาการได้จับอาการได้เป๊ะๆเลยนะครับตามที่ผมขับมานะซึ่งเราจะต้องเซตให้มันดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลานะครับเอาให้มัน balance กันนะครับทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กันนะครับแล้วก็เอาเรื่องของโช้คเข้ามาแก้เรื่องของอาการโยนด้วยนะครับแล้วก็ต้องใช้แป้นปรับองศาโช้คด้วยให้โช้คมันเอียงอยู่ระดับประมาณหนึ่งนะครับมันจะทำให้การเข้าโค้งเนี่ยนิ่งขึ้นนะครับตามที่ทดสอบมานะครับผมทดสอบนะครับความเร็วเข้าโค้งอยู่ที่140นะครับก็รถนิ่งมากๆพวงมาลัยไม่มีสั่นเลยนะครับเอาอยู่แน่นอน104ทางตรง180ลองมาแล้วนะครับ รถผมเองตัว LDA ก็ทรงเดียวกันนะครับก็ทดสอบมาเหมือนกันนะครับทุกอย่างนิ่งผ่านจบแน่นอนนะครับมาที่ผมช่วงล่างนี่ 100% แน่นอนครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับเลือกผมไม่ผิดหวังนะฮะผู้ที่ให้ความรู้เรื่องช่วงล่างได้ ดีที่สุดจากประสบการณ์ ดัดแหนบนะ ถ้าปีนี้ที่ผมขายอยู่ประมาณเกือบ200คันนะครับดัดแหนบไปประมาณ ที่เป็นรถจัดทรงดัดแหนบ ดัดแหนบแบบนี้ทั้งตัวเตี้ยแล้วก็ตัวสูงเนี่ยอยู่ประมาณ ผมว่า180คันได้นะครับก็ประมาณ 90% เลยอะ 95% เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ผมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในเรื่องของช่วงล่างแล้วก็การประสบการณ์การเจออาการเจอปัญหา นะครับที่เราจะต้องแก้ผมก็จะเจออยู่บ่อยๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือจบหมดแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยผมแก้มาจากอาการที่เจอจากลูกค้าที่เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้แก้ให้ลูกค้าเพราะว่าเรายังไม่รู้ปัญหาว่ามันจะต้องแก้เนาะนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรารู้ปัญหาแล้วนะครับรถเนี่ย ถ้าออกโฉมมาใหม่เนี่ยนะครับแต่งปีแรกเนี่ยเรายังไม่รู้อาการหรอกนะครับพอมันเริ่มเลยปีแรกไปเนี่ยอาการมันจะออกมาให้เราได้เห็นว่าช่วงล่างมันมีอาการมีปัญหาอะไรนะครับเราจะรู้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็ต้องขออภัยในลูกค้าที่ผ่านมานะที่ออกรถไปเมื่อ2ปี3ปีที่แล้วนะครับที่ยังไม่ได้แก้ให้แต่ว่าชุดที่ยังไม่ได้แก้เนี่ยราคาจะไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าชุดก่อนเนี่ยราคาจะถูกกว่าเนาะโปรโมชั่นจะถูกกว่าแต่ว่าตัวนี้โปรโมชั่นแพงนะครับโปรโมชั่นบอกเลยว่าแพงแต่ว่าช่วงล่างนี่เซ็ตให้จบโช้คนี่ทั้งคู่หน้าและก็คู่หลังเลยนะครับส่วนในเรื่องของโช้คเนี่ยนะครับ วิธีการขับขี่เนาะ ลูกค้าออกรถไปใหม่ๆนะครับผมขอ run-in สัก 1,000 กิโลก่อนนะครับเพราะว่าผมเคยประสบเจอมาเหมือนกันนะครับของผมเป็นกระบอกเหลืองซึ่ง ตอนแรกเนี่ยผมก็จะใช้กระบอกขาวนี่แหละนะครับตัวยีราฟแคะรถผม LDA นะครับผมก็จะใช้ตัวกระบอกขาวนี่แหละแต่ว่า ทางบริษัทบอกว่านะครับตัวกระบอกขาว โช้คหน้าเนี่ยมันปรับโหลดไม่ได้นะครับมันเซ็ตโหลดไม่ได้นะครับต้องใช้เป็นกระบอกเหลืองผมก็เลยไปใช้กระบอกเหลืองนะครับซึ่งกระบอกเหลืองกระบอกขาวเนี่ยค่า K มันเท่ากัน นะไม่ใช่ค่า K กระบอกขาวกระบอกเหลืองเนี่ยความหนึบความนุ่มมันเท่ากันนะครับเบอร์4เท่ากันทีนี้ผมไปปรับเบอร์3เบอร์2ครับแรกๆโอเคมันก็หนึบแหละนะครับไปพอ ขับไปได้รอบมาสัก1,000 โลครับเริ่มย้วยครับต้องปรับเป็นเบอร์4ตอนนี้ก็คือใช้เบอร์4ตลอดเลยซึ่งเบอร์4ของกระบอกเหลืองก็เท่ากับ กระบอกขาวแบบไม่ได้ปรับนะครับไม่มีปรับเนาะโอเคครับผม ทีนี้เรามาดูภายในกันบ้างนะครับตัว Z นะครับก็คือจริงๆแล้วในโปรเนี่ยครับพี่ก๊อฟณัฐพงศ์แกก็ จองโปรที่แบบว่าแต่งเต็มมาแหละนะครับก็มี Defi วัดบูธมีฝาโปรงคาร์บอนแหละนะครับแต่ว่าแกไม่เอาชอบแบบสาย clean ๆนะครับก็ตัดฝากระโปรง Defi วัดบูธไปเป็นส่วนลดนะครับเป็นส่วนลดเป็นส่วนลดเงินดาวนะครับสมมติโปรดาว 89,000 ก็จะเหลือแค่ 69,000เงี้ยครับอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า เราจะได้คันเร่งไฟฟ้าอยู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าถามว่าสำคัญไหมสำคัญคันเร่งไฟฟ้านะครับเพราะว่าช่วยทำให้รถเนี่ย เร่งแซงได้ดีขึ้นนะครับถ้าใครไม่อยาก remap นะครับแนะนำเลยคันเร่งไฟฟ้าไปเนาะถ้าไม่อยากให้กล่อง ECU มันรวนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยช่าง remap เก่งๆก็เยอะนะครับก็ไม่ใช่ว่าการ remap ไม่ดีเสมอไปนะครับแต่ว่าคือประกันรถมันขาดไงบางคน anti เรื่องประกันขาดอย่างเงี้ยไม่อยากให้ประกันรถขาดอย่างเงี้ยก็ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเครื่องยนต์เวลาเร่งแซงเนี่ยมันจะเร่งได้แบบฉับไวแล้วก็มั่นใจมากขึ้นนะครับในทุกการเร่งแซงเนาะภายในนะครับหน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ จอวิทยุเครื่องเสียงนะครับเป็นจอ Android เนาะขนาด 7 นิ้วนะครับในรุ่นนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับแล้วก็มีระบบควบคุมเครื่องเสียงเป็นพวงมาลัยมีระบบ Cruise Control นะครับเหมือนเดิมนะครับมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับแล้วก็ระบบช่วยชะลอความเร็วเมื่อเราลงจากทางลาดชันหรือภูเขานั่นเองเนาะนะครับแล้วก็ airbag นะครับคู่หน้าเหมือนเดิมระบบเบรก ABS นะครับ ABD นะครับช่วยกระจายแรงเบรกเบรกไม่ล้อไม่ล็อกนะครับนั่นเองเนาะสำหรับตัว ISUZU 2023 ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะ Coolmax ตัวเดียวกับ MU-X เลยนะครับซึ่งมันจะช่วยให้เบาะเนี่ยไม่ร้อนมากเวลาที่เราจอดรถตากแดดเนาะแต่ก็ยังมีอุ่นๆอยู่นะครับว่าไม่ใช่ว่าไม่ร้อนเลยนะครับเบาะ Coolmax นะครับแต่มันก็ดีกว่าที่ไม่มีระบบ Coolmax นะครับคือร้อนจีเลยอะนะครับอันนั้นคือนั่งไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวดากพองเลยนะครับบอกตรงนะครับอันนี้นะแต่ว่าอันนี้ช่วยได้เยอะครับช่วยระบายความร้อนได้เยอะมากๆนะครับอุ่นๆประมาณนี้เนาะทีนี้ คันนี้เนี่ยใส่ท่อเม้งซังนะไปไทยทีไปฟังกันครับว่า สุดแค่ไหน ก็เสียงสุดยอดเร้าใจมาก รถผมก็เม้งซังเหมือนกันนะครับ เบอร์หนึ่งระดับประเทศต้องยกให้เขานะครับ เม้งซังท่อสูตรนะครับ ดังสุดยอดสะใจมากๆ ตัวนี้ไม่มีหม้อพักนะครับ โล่งๆเลยครับสาดยาอย่างเดียวนะฮะเห็น พี่ ช่างเขาบอกว่ามันช่วยเพิ่มแรงม้าด้วยนะ5ตัว แต่ว่าก็ยังไม่เคยวัดนะครับ ไม่มีเครื่องวัดเนาะนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ ถือได้ว่า สวยครับทรงสวยอีกลำหนึ่งนะฮะยิ่งได้เห็นตัวจริงผมว่าสวยกว่าในรูปเยอะนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ นำไป test ไปทดลองนะครับ ผมก็มีรีวิวให้ดูนะครับในหน้าเพจนะ เพราะว่าในช่อง YouTube มันรีวิวไม่ได้ มันไม่มีคอมเมนต์ไม่ใช่ไม่มีคอมเมนต์มันไม่สามารถส่งรีวิวให้ดูได้เนาะนะครับส่วนมากลูกค้าก็ มาดูวิธีการจัดทรงการแต่งของ B นะครับ แล้วก็กดเข้าไปติดตามในเพจอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อไปดูว่าเฮ้ย B แม่งขายรถจริงบอกว่ามีรถปล่อยจริงบอกว่าเอารถใครมารีวิวบอกว่าเอารถเซลล์ท่านอื่นมารีวิวบอกว่าแต่งเองบอกว่าอะไรเงี้ยนะฮะก็เข้าไปสืบเสาะดูได้นะครับในทางเพจนะครับ ก็มีลิงก์เพจให้อยู่ด้านล่างนะครับ เข้าไปกดติดตามได้เนาะนะครับ ในนั้นก็จะมีรีวิวต่างๆนะครับ มีรูปส่งมอบรถลูกค้าจริง ๆ นะครับ ส่วนมากลูกค้าของบีเนี่ยจะเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดประมาณ 90% เลยนะครับ 90% เลย ล้วนๆนะฮะ ลำนี้โปรดาว 69,000 ผ่อนเพียงเดือนละ 12,700 บาทก็ฝากด้วยเนาะนะครับ ออกรถได้ทุกพื้นที่นะครับ อาชีพไหนใช้เอกสารอะไรบ้างก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามบีได้นะครับ ส่วนการส่งเราก็จะเอาขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้บีขอค่าน้ำมันเพียงแค่ 2,000 บาทในทุกๆพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับค่ารถสไลด์แค่ 2,000 บาทนะครับค่าน้ำมันนะ โอเคนะครับฝากด้วยรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นยอดฮิตเลยแหละนะครับทรงนี้แต่งแบบนี้นะครับสุดยอดมากอ่ะเดี๋ยวให้น้องเบนซ์พาชมรถละคันนี้ครับเดี๋ยววันนี้บีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ